จึงตรัสว่าโอ้โอ เวลาปานชะนีเอ่ยจะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่ง ไปเสียแล้วหรือกระไร ไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมาเรื่อยอยู่เฉยเจียว อกแม่นี้ให้อ่อนวิวสุดละหอย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไป ในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยียทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรังแต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวท ทั่วประเทศทุกราวป่าสุดสายในนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะสับสาบฟังสำเนียงสุดสุรเสียงที่แม่จะรำเรียกพี่ไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบ ดินก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดคนเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิด ไม่มีเลยจึงตรัสว่าเจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ ของแม่ เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิต ไปเกิดอื่นเหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล